คนเยอะนะคะ ดูคนเต็มเลยนะคะ มีแต่คนมาถ่ายรูปนะคะ เพราะฉะนั้นเข้ามาที่นี่ก็แต่งตัวสวยๆนะคะ จะเจอกล้องกับเจอวิดีโอ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาเที่ยวสวน Tulips นะคะ เราเริ่มต้นจากดอกสีแดงเนาะ เพราะว่าเราชอบสีแดงนะคะ เพื่อนๆทุกคนใครว่างๆมาร่วม enjoy กันเรานะคะ สีแดงสวยมากเลย คนเยอะมากนะคะ มีแต่ชาวต่างชาติเนาะ อันนี้ร่องนี้พอดีมันเจอน้ำเดินไม่ได้ เขาเพิ่งรดน้ำนะคะ เขาชอบสีแดงมากเลย วันนี้อากาศไม่ค่อยดีนะคะ อากาศครึ้มๆ อันนี้สีชมพู สีชมพูก็สวยนะคะ อู้สีชมพูสวยมากเลย สีชมพูทำไมสวยอย่างนี้ เราจะเดินเข้าไปในดงสวยๆได้ไหมเนี่ย เราไปอยู่ตรงนี้นะคะ กลับกล้องได้ไหม กลับกล้องไม่ได้ สีชมพูสวยมากเลยนะคะ คนเต็มไปหมดเลยนะคะ มีหลากสีเนาะ มีเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราก็ถ่ายรอบๆให้ดูก่อนนะคะ สวยมากๆ อันนี้เป็นโซนสีเหลืองนะคะ สวยมากเลย มีหลายสีนะคะ ใครว่างๆเชิญมาเที่ยวได้นะคะ คนมาเยอะแยะนะคะ เรามองไปก็จะเห็นแต่คนนะคะ ดอกกำลังบานนะคะ อีกหลายวันเนาะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ดูมีแต่คนเดินยืนยืนเซลฟี่กันเยอะแยะ เราต้องรีบมาถ่ายก่อนที่เขาจะโรยนะคะ อันนี้ดอกเขากำลังสวยเนาะ มันจะมีตรงที่เขาโรยด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูดอกที่เขาโรยเนาะ นี่ต้องรีบมาก่อนที่ดอกเขาจะโรยนะคะ อันนี้ก็จะเริ่มละ แล้วเขาก็จะร่วงลงไปนะคะ ช่วงนี้ใครว่างๆเชิญได้ค่ะ ทุ่ง Tulips ของอยู่นอร์ทฟอร์กนะคะ East England นะคะ East England ก็มีนะคะ ไม่ต้องไปถึงเนเธอร์แลนด์แล้วนะคะ สวยงามมากเลย ดอกสีนี้ก็สวยนะคะ สวยทุกสีเลยเนาะ อันนี้มีอยู่สองล็อกนะ มีอีกล็อกนึง สวยงามทั้งนั้นเลยนะคะ สวยงามทั้งนั้นเลยนะคะ เสียงดังก็ไม่ได้คนเยอะเยอะ เรามาดูสีชมพูกันนะคะ สีชมพู โอ้อันนี้ล็อกนี่สูงมากเลย ดูต้นเขาสูงมากเลยนะคะ ดูต้นเขา โอ้สวยงาม คนเยอะมากเลยนะคะ ถ่ายไปก็จะเจอแต่คนเนาะ เราจะหลบไม่ได้เพราะว่าคนเขามา enjoy นะคะ ต่อไปก็จะเป็นสีม่วงแล้วนะคะ เก็บไปเรื่อยๆเนาะ เก็บไปเรื่อยๆเป็นสีม่วง ม่วงขาวนะ ม่วงครีม อันนี้เป็นม่วงครีมนะคะ ม่วงครีม ม่วงขาวเนาะ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือ สองสีดอกสองสีนะคะ ดูสวยๆ ดอกสองสีของเราก็สวยนะคะ คนเยอะแยะมากเลยเนาะ ทุกคนก็จะมา ชมความสวยงามของ Tulips นะคะ เขาจะทำเป็นร่องๆเนาะ ร่องนี้เบี้ยวนิดนึง สวยงามนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศแบบนี้ไปแล้วเดินกลับนะคะ เพราะว่าอันนี้คือสุดสวน สุดสวนจะเป็นดอกสีเหลืองนะคะ เราก็จะเป็นร่องๆมาเนาะ เขาจะทำเป็นร่องๆนะคะ ก็เดินตามร่องมาเลย มีทุกสีนะคะ มีทุกสีสวยงาม ถัดจากสองสีแดงเหลืองก็จะมาเป็นสีชมพูนะคะ ชมพูขาว ชมพูอมขาวนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เสียงเราจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่เนาะ อันนี้เป็นชมพูอมขาวนะคะ ใครที่ยังไม่เคยมาเที่ยวเนาะ East England นะคะ Norfolk East England ดอกสีชมพูสวยมากเลย เข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ คนยังเซลฟี่กันอยู่นะคะ คนยัง เซลฟี่กันเยอะอยู่เลย อันนี้ก็จะพูเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ สวยงามนะคะ จะสีเข้มขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนี้จะเป็นสีชมพูเข้มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ โอ้ขอรดน้ำเนาะทางเดินก็จะแฉะๆหน่อย อันนี้เป็น ที่นั่งถ่ายรูปเนาะเขาจะทำมี ฟางอัด ไว้ให้ถ่ายนั่งถ่ายรูป คนเซลฟี่เยอะนะคะ แต่ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าที่นี่คือเข้ามาถ่ายรูปนะคะ ทุกคนก็ต้องการความสวยงามเนาะ อันนี้เริ่มจะแก่แล้วเนาะเนี่ยใครยังไม่มารีบมานะคะ เพราะว่าเขาเริ่มจะโรยแล้ว เราให้ดู เนี่ยแบบนี้เขาเริ่มจะโรยแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่มาก็รีบมากันนะคะ อันนี้สีเข้มชมพูเข้มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ทุกคนก็จะ enjoy กันถ่ายรูปนะคะ มีทุกสีเรามาเริ่มจากสีชมพูจางจะมาถึงเข้มแล้วก็มาถึงสีแดงเข้มนะคะ นี่ สีแดงเข้มแล้วนะคะ สีแดงเข้มสวยมากเลย เราชอบสีแดงเข้มนะคะ ดอกทิวลิป นี่ดูนี่สีแดงเข้มนะคะ สีแดงเข้มเต็มไปหมดเลยเนาะ ใครยังไม่เคยเห็นความสวยงามนะคะ มาดูได้เลยนะคะ สีแดงเข้มเข้ม เราก็จะเก็บภาพไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงรถนะคะ อันนี้สีแดงเข้มของเราเนาะ สีแดงเข้มนี่ก็เยอะนะคะ มีอยู่หลายล็อกนะคะ เดินก็จะสั่นนิดนึง เพราะว่าเราไม่มี ขากล้องนะคะ ขากล้องเราไม่มี ก็จะสั่นนิดนึงนะคะ ขอโทษด้วย เราเองก็มือสั่นสั่นหนาวด้วยนะคะ อันนี้คือสีแดงเข้มนะคะ สายสีแดงเข้มล็อกสีแดงเข้มนี่เยอะเลย เป็นเกือบสิบกว่าล็อกแล้วเนาะ เกือบสิบกว่าล็อกนะคะสำหรับสีแดงเข้ม เยอะมาก สำหรับบล็อกสีแดงเข้มนะคะ อันนี้จะเป็นม่วงครีมม่วงขาวๆนะคะ สวยงามมากเลย อันนี้มีอยู่แค่สองล็อกนะคะ ต่อไปก็จะเป็นม่วงเข้ม ขึ้นมาอีกนะคะ ม่วงเข้มขึ้นมาอีกนิดนึง สวยงาม คนเยอะมาก
Yeah, thank you.
So, it's good to
Thank you very much.
Yeah.
Yeah, sorry, um, I just got to do the...
จะแบ่งปันกันนะคะ
Thank you.
อันนี้มีที่นั่งไว้ถ่ายรูปนะคะ โอ้ทำไมสวยอย่างนี้ อันนี้สี สีม่วงนะคะ สีม่วงสวยมากเลย อันนี้เดี๋ยวถ่ายรูปไว้หน่อยนึงเนาะ ล็อกสีม่วงเราสวยมากเลยนะคะ เราจะไปเจอล็อกสุดท้าย สวยงามมากเลย ทุ่งทิวลิป Norfolk East England นะคะ ใครยังไม่เคยมาก็มาได้นะคะ ใครมีเวลาเนาะ มาเที่ยวชมความสวยงามของดอก Tulips กันนะคะ
Jā, jā, ir tajās arī bija. Tad no citiem gadiem, man liekas, palikušās, ne? Viņas jau
คนยังเยอะอยู่นะคะ คนจะเข้ามาเรื่อยๆ เราจะมาดูสีขาวเนาะล็อกสุดท้าย สีขาวอมชมพู
Nē, in, in that case there wasn't.
ล็อกสุดท้ายของเรานะคะ สีขาวอมชมพู มีทุกชนชาตินะคะที่เข้ามาดู อู้คนเยอะมากเลยนะคะ Tulips ที่ Norfolk England นะคะ ใครว่างๆเชิญมาเที่ยวด้วยกันค่ะ มาถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูนะคะ อันนี้คือเป็นล็อตแรกเนาะ ล็อตแรกก็จะเป็นสีนี้นะคะ ท่านั้นก็จะเป็นที่จอดรถที่เราเข้ามานะคะ คนเข้ามาเยอะมากเลย นี่คือทางที่ขายตั๋วนะคะ เราก็จะเดินตามล็อกหัวล็อกนี้ไปนะคะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ไปแล้ว ถึงนู่นเลยนะคะ สุดสีเหลืองเลยนะคะ นู่นสีเหลืองเรา อยากกลับก็อยากกลับนะคะ แต่กลับไม่ได้เพราะความสวยงาม คนเยอะ อันนี้ล็อกสีชมพูเอ้ยล็อกสีม่วงนะคะ เดินเร็วหน่อยนึงเนาะ เพราะว่ารีบรีบ ล็อกสุดท้ายสีขาว คนเยอะนะคะ ดูคนเต็มเลยนะคะ มีแต่คนมาถ่ายรูปนะคะ เพราะฉะนั้นเข้ามาที่นี่ก็แต่งตัวสวยๆนะคะ จะเจอกล้องกับเจอวิดีโอ <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะ ขอบคุณทุก subscribe ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เรานะคะ หวังว่าจะมีความสุขกับทริป เที่ยวสวน Tulips ของเรานะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ